บรรยายสิ่งที่โพสต์ไว้เมื่อ ห้า วันที่แล้วนะครับ พอดี พยายามเขียนเป็นขั้นตอนไว้แล้วนะครับ แต่ว่าก็มีคนถามมาว่า ช่วยรันให้ดูหน่อยนะครับ ว่าจริงๆทำงานยังไงนะครับ ก่อนอื่นต้องต้องย้อนกลับไปก่อนนะครับ ว่าเมื่อ ห้า วันที่แล้วผมโพสต์เรื่องอะไรนะครับ เป็นเครื่องมือ การนำ เอ ไอ นะครับ มาเสริมการทำงานของเครื่องมือฝั่งของ ทริส นะครับ ที่ชื่อว่า Function Oriented Search นะครับ ซึ่งเจ้าเครื่องมือนี้ถ้า หลายท่านที่รู้จักอยู่แล้วก็คือเครื่องมือการหาเทคโนโลยีจากอุตสาหกรรมอื่นนะครับ เอามาช่วย เพิ่มมุมมองในการแก้ปัญหาในอุตสาหกรรมของที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่ นะครับ ไปดูไอเดียจากอุตสาหกรรมอื่นนั่นเองนะครับ ซึ่งแต่เดิมนะครับ การทำงานในยุคที่ไม่มี เอ ไอ เนี่ยนะครับ มันก็จะมีกระบวนการทำงานอยู่ประมาณ สี่ ขั้นตอนนะ เริ่มจากเอ๊ะเรามีโจทย์อะไรนะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ส่วนขั้นตอนที่สองเนี่ย มันก็พยายามแปลงแล้วครับว่า สิ่งที่เราต้องการน่ะ ฟังก์ชันหลักๆคืออะไร นะครับ หลังจากนั้นขั้นตอนที่สามเนี่ยก็แปลงเป็น abstract function นะครับ เป็นฟังก์ชันภาษาไทยแปลว่าเชิงนามธรรมนะผมไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับ ก็พอแปลงเป็น abstract function เนี่ย มันจะทำให้เรา มี ระบบนำร่องละนะครับ ในการชี้เป้าไปยังอุตสาหกรรมอื่นนะครับ ด้วยความที่มันเป็น เป็นฟังก์ชันกลางๆที่มองจากอุตสาหมองไปที่อุตสาหกรรมอื่นที่ไหนก็ได้นะครับ ทีนี้ พอขั้นตอนที่สี่เนี่ย ในสมัยที่ไม่มี เอ ไอ เนี่ยนะครับ เอาเข้าจริงเนี่ยเราก็ใช้การ search ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมยังไม่ได้พูดถึงการหา external knowledge การหาข้อมูลภายนอกในเรื่องของงานวิชาการในเรื่องของ paper เรื่องของสิทธิบัตรนะครับ ในที่นี้วันนี้ผมจะพูดเฉพาะเรื่องของการนำความสามารถด้านหนึ่งของ ในยุคที่เรามี เอ ไอ มาใช้นะครับ ก็คือความสามารถด้านของ deep research นะครับ เมื่อกี้ผมพูดคำว่า external knowledge นะครับ ในยุคของ ยุคที่ยังไม่มี เอ ไอ เนี่ยนะครับ เอาเข้าจริงเนี่ย ถ้าเราไม่มีความรู้ทางอุตสาหกรรมอื่น สิ่งที่เราจะทำจริงๆก็คือ เราก็จะหาผู้รู้จากอุตสาหกรรมอื่นละนะครับ อ พอเป็นยุค เอ ไอ นะครับ ถ้าเราถามในยุคที่ยังไม่มี Deep Research ก็เท่ากับเราไปถามสิ่งที่ เอ ไอ ถูกเทรนมาแล้ว หรือว่า แอล แอล เอ็ม แล้วกัน เรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับ เจ้าตัว Large Language Model เนี่ยนะครับ ซึ่ง มันก็มีคำถามอีกครับว่า มันตอบมาเนี่ยมันใช่หรือเปล่า มันเข้าใจปัญหาหรือเปล่า มันรู้หมดหรือเปล่านะครับ มัน up to date หรือเปล่า นะครับ ผมพูดไป สอง อย่างแล้วนะครับ หนึ่งก็คือไปถามคนถามผู้รู้นะครับ ถ้าไม่ใช่ว่าเรารู้ซะเองนะครับ อันที่ สอง ก็คืออพอยุค เอ ไอ เราก็เคยถามนะครับ large language model เจ้าเครื่องมือ F O S เนี่ยนะครับ FOS เนี่ยผมเคยทำในมิติของ ให้ไปดึงข้อมูลจาก แอล แอล เอ็ม มาก่อนนะครับ ซึ่งพอใช้ได้พอใช้ได้ นะครับ ทีนี้ ถ้าจะทำให้ดีเนี่ยเราก็ต้องไปหาข้อมูลที่มีหลักการหน่อย สมมุติจะไปหาข้อมูลทางวิชาการนะครับ ทางสิทธิบัตรก็ว่ากันไป แต่ตรงนั้นบางทีก็ลึกเกินไป นะครับ อาจจะเข้าเข้าข่ายการใช้เครื่องมืออีกตัวหนึ่งคือ scientific effect นะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันโอกาสหน้านะสำหรับเครื่องมือตัวนั้น ทีนี้ในในในเชิงของเครื่องมือ F O S เนี่ยเราใช้ถ้าเราใช้เว็บไซต์เคย search แปลว่า เราก็สามารถใช้เครื่องมือที่ มีมาให้ในปัจจุบันนะครับ เครื่องมือ Deep Research ทำงานด้วยเช่นกัน ผมนึกขึ้นมานึกนึกมาสักพักแล้วก็ลองทำดูแล้วกันนะครับ ก็เลยทำขึ้นมาแล้วก็แปลงให้เจ้า prompt กับ จี พี ที F O S ตัวเดิมเนี่ยครับ เป็น F O S ในยุคของ Deep Research ซึ่งตอนนี้เปิดให้ใช้นะครับ ใช้ได้เลย ทำไมต้องมี จี พี ที หรือว่า prompt สำหรับ การ การได้ statement สำหรับ Deep Research ต่างหากนะครับ ผมเป็นหนึ่งคนที่เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาตอนที่ Deep Research เปิดตัวเนี่ยนะครับ ผมบอกว่าเครื่องมือตัวนี้มันอันตรายนะ มันวิ่งบนเว็บไซต์ มันอาจจะให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง นะครับ ท่ามกลาง วิธีการ prompt แบบเดิม นะครับ แต่ผมมานั่งไล่ไปไล่มานะครับ ช่วงที่มันเกิดโมเดลแบบ reasoning กับโมเดลแบบ deep research เนี่ย เอ ไอ พอมีลักษณะจำเพาะเกิดขึ้น วิธีการคุยก็ต้องเปลี่ยนไปนะครับนั้นในตัวเจ้าตัว จี พี ที ตัว F O S ที่ผมปรับขึ้นมาใหม่เนี่ย output ใน step ที่ สาม นะครับ step ที่ สาม ของของของตัว prompt หรือ จี พี ที นะครับ ซึ่งจะตรงกับ step ที่ สี่ ในหน้าจอเนี่ยนะครับ มันจะเป็น format ที่เหมาะสมกับการใช้ Deep Research นะะเดี๋ยวผมไปลองทำให้ดูนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอ copy problem statement จากตรงนี้ไปเลยนะครับ นะครับ เอาไว้ให้ดูกันเลยนะครับ พอผม ผมกำลังจะนำตัว problem statement นะครับ มาใส่ในตัว จี พี ที ซึ่งเบื้องหลังก็ดัดแปลงนิดเดียวนะครับ ไม่ได้ยากอะไร จริงๆ ผมเผยแพร่ prompt ตัวนี้ได้นะครับ เพียงแต่ว่า สำหรับผู้ใช้ทั่วไปเนี่ยจะง่ายกว่าในการ รันผ่าน จี พี ที นะครับ ใน step แรกเนี่ยผมก็ใส่เจ้า problem statement ใน ที่โพสต์เอาไว้ใน ใน Facebook นะครับ เอามาเป็นตัวอย่างให้ดู อันนี้เป็นตัวอย่างของปัญหาเรื่องของเซนเซอร์ที่อยู่ใต้น้ำเนี่ย มีพวกตะไคร่มีอะไรมาเกาะมันทำให้การอ่านค่ามันอาจจะผิดเพี้ยนไป เราจะป้องกันยังไงดีนะครับ ให้ ยังได้ฟังก์ชันที่ดีของเซนเซอร์อยู่นะครับ พอเราใส่ problem statement ตัวนี้เข้าไปเนี่ยนะครับ สิ่งที่ เอ ไอ อันนี้ เอ ไอ ธรรมดานะยังไม่ใช่ Deep Research นะครับ จะทำงานก็คือมันจะวิ่งไปนะครับ พยายามจะ set up ให้เจ้าตัว Deep Research Statement ให้เรานะครับ ทีนี้มันอาจจะมีบางช่วงที่มันถามกลับนะ ว่าเอ้จริงๆ ฟังก์ชันหลักเราต้องการทำอะไร อันนี้ที่นี่ผมตอบว่าเราต้องการป้องกันนะไม่ให้เกิดการเกาะตัวของตะไคร่น้ำนะครับ แล้วมันก็วิ่งไปแปลงจังหวะ step ที่สามเนี่ยเป็นการแปลงเป็น abstract function นะ เป็น abstract function คืออพอเราพูดไปปั๊บเนี่ยมันอาจจะเป็นฟังก์ชันรวมๆที่ไม่ได้ระบุว่าเป็นเซนเซอร์ที่อยู่ใต้น้ำละนะครับนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาพยายามจะยกตัวอย่างเป็นคำว่าเอ้ป้องกันไอ้ไอ้ unwanted เนี่ยนะครับของการสะสมอะไรสักอย่างบนพื้นผิวพออ่านคำนี้ก็จะไม่รู้ละมันเป็นพื้นผิวเป็นไปสะสมอะไรอยู่ที่ไหนนะครับ ผมก็บอกเอานี่แหละโอเคนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ไป formulate ไอ้เจ้าตัว deep research statement นะครับ ได้ประโยคนี้มา ไอ้ตรงประโยคนี้นะครับ ในปัจจุบันเนี่ย ผมพูดคำนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าเดี๋ยวมันกำลังจะมาอีกนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยใน จี พี ที เองยังยัง run connect กับ deep research โดยตรงไม่ได้นะนะครับ ถ้าเรารันแบบแบบ manual prompt เนี่ยอาจจะทำได้โชว์ได้ง่ายกว่านี้นะ ตอนนี้ผมขออนุญาตรันแบบ manual ให้ดูนะครับ แล้วใน instruction ที่แนะนำไว้ใน จี พี ที เนี่ยก็แนะนำให้ทำแบบนี้คือก๊อปอันนี้ก่อนนะ แล้วเอาไปไว้ใน เอ ไอ ที่มี Deep Research ซึ่งอาจจะมีหลายยี่ห้อนะ แต่ผมเองผมถนัดใช้ ChatGPT กับ Google Gemini นะครับ ในที่นี้ผมอาจจะไปลองไว้ที่จริงๆไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ ผมเอา problem statement ตัวนี้ไปใส่ใน สมมุติใน Gemini ที่เป็น Deep Research นะครับ หรือเอาไปใส่ใน ChatGPT ที่เป็น Deep Research เช่นกันนะครับ ก็รันไปนะครับ จังหวะที่เราสั่งให้เขารันเนี่ยเขาอาจจะไป พยายามคิดแล้วบอกอะไรบางอย่างกับเราละนะครับ บางทีเราก็ไม่ได้ดูนะ บางทีเราก็เปิด ให้เขาทำ Deep Research ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ จริงๆควรจะดูนิดนึงนะครับว่าไอ้ขั้นตอนต่างๆ ที่เขากำลังจะทำเนี่ย เรานั่งอ่านแป๊บหนึ่งแล้วเออใช่หรือเปล่า เป็นสิ่งที่สมมุติว่าถ้าเราไม่ได้ใช้ เอ ไอ เป็นคนทำ research ให้เนี่ยนะครับ เราทำอย่างนี้หรือเปล่านะครับ หรือเรามีขั้นตอนบางอย่างที่เราไม่เห็นด้วย หรือเราอยากให้เขาทำเพิ่ม ซึ่งจริงๆแล้วเรา edit ได้นะนะครับ เราอาจจะทำ edit plan ได้นะครับ ในที่นี้ผมไม่ไม่ edit ละ ผม start research นะครับ ผมกลับไป start ใน ChatGPT เช่นกัน ChatGPT ถามกลับนะครับ มีถามกลับว่าจริงๆต้องการอะไรนะครับ ประมาณไหนนะครับ ซึ่ง มีการระบุอะไรไหมสำหรับไอ้สิ่งที่จะมาเกาะเนี่ยมันระบุชนิดหรือเปล่าเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับ ต้องการแบบไหนนะครับไปวัดอะไรวัดความลึกวัดอุณหภูมิวัดอะไรเนี่ยนะครับซึ่งเราอาจจะยังไม่บอกผมอาจจะบอกเป็น general sensor นะครับ สังเกตว่าผมใช้ภาษาอังกฤษในการ search นะครับอาจจะมีความจำเป็นนิดนึงนะ นะครับเพราะว่า ก็เหมือนเวลาเราใช้ Google Search ข้อมูลเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องใช้ภาษาอังกฤษก่อนเพื่อเห็นข้อมูลที่ อยู่ในแหล่งอื่นๆนะไม่ใช่เฉพาะเฉพาะที่เป็นภาษาไทยนะครับ เขาก็เริ่ม Search แล้วนะครับซึ่งใช้เวลาระดับหนึ่งผมคงไม่ไม่ไม่บันทึกวิดีโอแล้วก็ให้รอทุกเวลานะ ใน โพสต์ของ Facebook เนี่ยผมมีไฟล์ตัวอย่างอยู่แล้ว นะครับซึ่งสมมุติว่ามันทำเสร็จเนี่ยนะครับถ้าเป็น Gemini เนี่ยมันจะ export เป็นจุด doc ให้เราให้เราเลยนะครับแล้วก็เอาไปใช้เราอาจจะใช้จุด doc โดยตรงดาวน์โหลดมาเป็น Microsoft Word หรือว่าเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์เป็นไฟล์อื่นๆนะครับก็ได้ ใน ChatGPT บางทีเขาก็บอกว่า export ไหมแต่บางทีผมลองแล้วมันก็บางครั้งก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้นะครับแต่ง่ายที่สุดเลยคือ copy copy เอาไปไว้ใน ไฟล์ให้เป็นไฟล์ลักษณะหนึ่งจะเป็น Word เป็นอะไรก็ได้นะครับแล้วก็เซฟลงมาทำได้เช่นกันหลังจากนั้น เรากลับไปที่ prompt ของ F O S ตัวนี้นะครับซึ่งตอนนี้ผมทำตัวไฟล์เอาไว้ละนะครับ ไฟล์ที่ เจ้าตัว Deep Research ทำสำเร็จแล้วเนี่ยนะครับ ซึ่งชื่อเดียวกันนะครับ Preventing Underwater Surface Accumulation เนี่ยนะครับ หลังจากนั้นเราอาจจะสั่งให้เขา ทำการ วิเคราะห์นะครับ อาจจะบังคับหน่อยให้มันอยู่ใน อะไรเดี๋ยวเป็น format เป็น เป็นตารางแล้วกันนะครับ เขาก็จะเริ่มสรุปให้เราแล้วนะครับว่าข้อมูลที่ไปหามาเนี่ย มีอะไรบ้างที่เอามาอาจจะเอามาช่วยแก้ปัญหาให้เราบ้างให้ได้ให้เราได้นะครับโดยเอามาจากอุตสาหกรรมอื่นนะ นะครับ ก็ว่ากันไป นะครับ หรือ หรือเราเราจะรอผลจากตรงนี้ก็ได้นะนะครับ หรือบางท่านถนัดที่จะดูในรูปแบบของ Mind Map เนี่ยนะครับผมอาจจะเอาไปใส่ใน Notebook แอล เอ็ม ของ Google เช่นกันนะครับ พอใส่ไฟล์เข้าไปปั๊บเนี่ยให้เขาอ่านนิดนึงเนี่ยเราสั่งให้เขาทำ mind map เนี่ยนะครับ เราก็จะได้ mind map หน้าตาแบบนี้มานะครับ หลังจากนั้นเราอาจจะลองเข้าไปดูสักหน่อยนะครับว่ามันมีมันมีสรุปเป็นหัวข้อทำให้เราอ่านง่ายแล้วอ่านเร็วขึ้นเนี่ยนะครับ มันมีอะไรอยู่บ้างนะจากเซนเซอร์ใต้น้ำโจทย์ของเราอาจจะไปดึงฟังก์ชันและเทคโนโลยีมาจากอุตสาหกรรมอาหารนะครับ หรือว่าไปดึงมาจากอุตสาหกรรมยานะครับ ฝั่ง Architect ก็อาจจะมีเทคโนโลยีที่เราเอามาช่วยแก้ไขปัญหาเซนเซอร์ของเราได้เป็นต้น ซึ่งเราสามารถดูคร่าวๆได้จาก Mind Map มากมายนะครับ จริงๆ ไม่ใช่แค่คร่าวๆนะครับ เราอาจจะกดเข้าไปดูได้เลยนะครับว่ามีอะไรอยู่ ซึ่ง Notebook แอล เอ็ม ก็พยายามจะสรุปเฉพาะประเด็น เช่นเมื่อกี้ผมกดเรื่องกดปุ่ม food เนี่ยนะครับเขาจะไปสรุปมาแล้ว มันเอามาแก้ปัญหาของเราได้ยังไงนะครับ อันนี้ก็คือประโยชน์ของการใช้งานร่วมกันก็คือเราใช้ Deep Research เนี่ยนะครับ เป็นตัวช่วยทำงานประสานกับแนวคิดของ TRIZ เดิมในในส่วนของเครื่องมือที่ชื่อ Function Oriented Search นะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยเราก็ search อย่างนี้แหละนะครับถ้ายังมีประเด็นเรื่องข้อมูลมันถูกต้องชัดเจนหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูได้นะครับว่าในย้อนกลับไปให้ดูนิดนึงก็ได้นะครับ ข้างล่างเนี่ยนะครับในส่วนของ Deep Research จะมีตัวที่เป็น reference อยู่ เราสามารถทวนสอบได้ครับว่า reference นี้เป็นจริงหรือเปล่านะครับ ก็คล้ายๆเวลาเราเปิดเรา search ใน Google แบบ manual นะ มันมีอยู่จริงหรือเปล่า ซึ่งถ้าเป็นปีที่แล้วตอนที่รันผ่าน แอล แอล เอ็ม เนี่ย ลิงก์พวกนี้บางทีมันก็ปลอมหมดนะครับ แต่ในยุคที่เป็น Deep Research เนี่ยนะครับ Hyperlink พวกนี้ก็เท่าที่ผมเช็คเนี่ยก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องนะนะครับ ย้อนกลับไปอีกทีก็คือเราน่าจะทำงาน research ในระดับเว็บไซต์นะ มันไม่ใช่ research ระดับงานวิจัยผ่าน paper ทางวิทยาศาสตร์นะครับ แต่ว่าผ่านระดับเว็บไซต์แบบนี้ในทางปฏิบัติเนี่ยเราก็ทำงานกันอย่างนี้อยู่นะครับ แล้วก็ได้แหล่งที่มาของการดึงไอเดียจากอุตสาหกรรมอื่นไปใช้งานเช่นกันนะนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้อาจจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรที่สามารถแชร์ให้กันได้เลยเนี่ย ผมจะมาโพสต์ทิ้งไว้ใน Facebook หรือว่าทำคลิปให้อีกครั้ง รอบนี้ต้องขออภัยนะครับ งานแน่นจริงๆนะครับ แล้วก็เสาร์อาทิตย์นี้ก็งานเต็มยังไม่ได้หยุดเลยนะครับ เดี๋ยวพบกันโอกาสถัดไปขอบคุณครับ